น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวยามบ่ายนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับอาจารย์ชัยพันธ์ประภาสวัสดิ์และก็ดิฉันฟริดาเหล่าพุชรกุลค่ะ ก็วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันมหามงคลแล้วก็เป็นวันที่มีกิจกรรมสำคัญ
ครับแล้วก็เป็นวันสำคัญ นะครับเพราะว่ามีกิจกรรมที่ที่
ใช่
คนไทยทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ
ภาคภูมิใจ
ก็คงจะได้เห็นภาพบรรยากาศกันไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะอาจารย์
มีส่วนร่วม ครับ
ซึ่งก็พบว่ามีประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะ จากทุกจังหวัด แล้วก็ในต่างประเทศด้วย
เตรียมตัวกัน นะเตรียมตัวกันใช่ไหมครับเพื่อเพื่อที่จะมา
ใช่ ค่ะ
ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะฮะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะว่า
ใช่ค่ะ อืม
อะไรน่าจะสร้างสถิติโลกได้เลยนะครับว่ามีผู้คนร่วมปั่นจักรยานเพื่อเทิดพระเกียรติมากที่สุด
ใช่ค่ะ มากที่สุด หลังจากครั้งที่แล้วเราก็ทำลายสถิติไปแล้วนะคะอาจารย์
ผมว่ามากที่ น่าจะทำใช่ถูกต้อง
ค่ะ ครั้งนี้ก็มั่นใจว่าน่าจะนะคะอาจารย์น่าจะทำลายสถิติของตัวเองในครั้งที่แล้วด้วย
ทำอะไร ครับ
นะ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือว่าทุกคนเนี่ยอิ่มเอมแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาสโดยเฉพาะคนที่เป็นส่วนหนึ่งในการได้เข้าร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคไหนหรือว่าแม้กระทั่งคนไทยในต่างประเทศก็ดีนะคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
เห็นอาจารย์บอกว่าเตรียมจักรยานไว้แล้ว
เป็นครั้งแรก
พอดีว่าติดรายการก็เลยไม่ได้ไปปั่นกับเขาเห็นปั่นอยู่หน้าบ้านพาทิตย์เมื่อเช้า
คือ คือ ต้องจองต้องจองคิวเราไปจองเขาไม่ทันแต่อย่างน้อยเราก็ได้เสื้อใช่ไหมฮะ
<laughs> อาจารย์ เออ ใช่นะ ใช่แล้วก็ภูมิใจนะคะอาจารย์
อ่าได้เสื้อได้อะไรมาเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเออก็จะเอาเสื้อตัวเนี้ยเปิดประมูลได้
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นสมบัตินะ
ใช่อาจารย์
นะ
มันเป็นเขาเรียกว่ามันมีคุณค่าทางใจอะ
ใช่ใช่
นะคะไม่ใช่เฉพาะความรู้สึกนี้คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับคนไทยทุกคนที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเสื้อ
อ่า
นะอาจารย์
แล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับไอ้ที่เขาทำขายเนี่ยยังไงก็ไม่เหมือนที่เลียนแบบเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
original ก็คือเสื้อที่ที่ได้รับพระราชทานกันมาเนี่ยไม่ว่าของของข่าว
ใช่
ทั้งหมดนะทุกสถานีนะก็จะมีสำหรับทีมของข่าวเนี่ย
แล้วก็คนที่เข้าร่วมในการกิจกรรม
แล้วก็คนเข้าร่วมเนี่ยที่ที่เซ็นชื่อกันไว้เนี่ยเขาแจกกันไปหมดแล้วใช่ไหมได้รับกันหมดแล้ว
ใช่ สังเกตง่ายๆก็คือว่าด้านหลังค่ะอาจารย์ ด้านหลังปกเสื้อข้างในสาบเสื้อเนี่ยพลิกออกมาก็จะเป็น
ครับ
เอ่อ เขาเรียกว่าจะเป็นเบอร์ปกติมันก็จะเป็นยี่ห้อเป็นเบอร์ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อที่เป็นของแท้เนี่ยก็จะเขียนว่าเสื้อพระราชทานอาจารย์สังเกตไหมคะ
อ่าอ่า อ่าใช่ครับนี่เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ
เนี่ยเป็นความภาคภูมิใจ ค่ะ
เก็บไว้ให้ดี
ใช่ค่ะ
นะจะมีราคา ครับ
ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่วันนี้ทำให้คนไทยเนี่ยยิ้มได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ รวมถึงเราสองคนด้วย เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเรื่องราวดีๆเหล่านี้แล้วก็เช่นเคยสำหรับในส่วนของหมวดข่าวสารใช่ไหมอาจารย์
ครับ
เราก็มีเรื่องของข่าวที่เรียกได้ว่าน่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่นั่งชมเราอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะข่าวแรกอาจารย์จะพาไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ก็โดยมากเชียงใหม่ก็มาเจอที่ผมเพราะว่า ไปกันบ่อยอยู่ที่นั่นนะจริงๆแล้วเนี่ยแพนด้านี่เชื่อไหมครับว่าผมเองไม่มีโอกาสได้ไปเจอตัวจริงสักทีนะฮะแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจบ้างเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญจากจีนเนี่ยนะครับเข้าตรวจเยี่ยมโครงการวิจัยแพนด้า
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
พอใจมากในการเลี้ยงดูช่วงช่วงและหลินหุ้ยนะครับ
อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่จากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนำผู้เชี่ยวชาญจีนเนี่ยไปตรวจเยี่ยมโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยที่สวนสัตว์เชียงใหม่
อืม
แสดงความพึงพอใจว่าแพนด้าทั้งสองตัวตัวนี้นะครับช่วงช่วงและหลินหุ้ยเนี่ยแล้วก็ดูอย่างดีมากเพราะไม่คำแนะนำการปรับแสงสว่างอุณหภูมิใกล้เคียงกับถิ่นกำเนิดรวมทั้งฝึกให้หลินหุ้ยเนี่ยนะครับเชื่อฟังคำสั่งนะครับหวังว่าทำการการทำการผสมเทียมเนี่ยจะไม่ต้องใช้ยาสลบนะนี่เขาก็เป็นข้อแนะนำเพราะว่าคือสัตว์นี่มันอาจจะมีผลเนี่ยนะระยะยาวหรือผลข้างเคียงนะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับโดยมีนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมคณะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
เป็นผู้ให้การต้อนรับบรรยายสรุปรวมทั้งพาไปดูสถานที่จัดแสดงเพราะมันจะมีสองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะจัดแสดงอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคอกนะครับสำหรับกักสำหรับคือให้ให้เขาไปพักไปอยู่โดยที่ไม่เจอกับผู้คน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ส่วนจัดเตรียมเรื่องการอาหารนะเพราะฉะนั้นทีมงานของสัตวแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นทีมที่ดีมากนะฮะที่นี่นะเพราะว่ามันมีข้อกำหนดในการที่เราเอามาเขาให้ยืมนะจะมีสัญญาไม่ได้ให้มาเลย
อืม อ๋อใช่ใช่ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะต้องกี่ปีต้องคืนในต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามข้อตกลงเขานะครับคุณวุฒิชัยได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่จากสมาคมรักสัตว์ป่าแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเดินทางมาเยือนเพื่อ
อืมค่ะ ค่ะ
ตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการถือว่าเป็นการวิจัยร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แต่ประเทศไทยที่เดียวเขาให้ไปที่สิงคโปร์มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาแวะมาหลายที่แล้วก็มาแวะที่เมืองไทยผู้อำนวยการสวนสัตว์กล่าวว่าการพูดคุยเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าจากประเทศจีนเนี่ยพอใจเป็นอย่างมากกับการทำงานของคณะวิจัยของสวนสัตว์เชียงใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรวมทั้งชื่นชมการจัดแสดงและข้อกักกันได้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดแสงสว่างนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิในสวนสัตว์เพราะว่า
อืม
หมีแพนด้าเนี่ย
ค่ะ
ที่ที่ต้องทุนสูงเพราะว่า เขาจะอยู่ในอากาศภูมิอากาศของเขานี้ที่เย็นหนาวเย็นนะเพราะฉะนั้นปกติแล้วของไทยเนี่ยอยู่ยาก
ที่หนาวเย็น ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เราปรับอุณหภูมิปรับห้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้เหมาะกับสมกับเขาแต่ทางนู้นเขาก็ยังแนะนำว่าควรจะปรับให้ดีกว่านี้เรื่องแสงเรื่องอะไรเนี่ยให้พอดีกันนะครับอันนี้เราก็รับฟังจากคำ
อืม ค่ะ อืม
ที่แนะนำจากเจ้าหน้าที่ของเขานะครับ
ค่ะ แหมเลี้ยงดูแบบ วี ไอ พี จริงๆนะอาจารย์
ครับแล้วก็ทางของเราเนี่ยยินดีที่จะส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกอบรมกับผู้เชี่ยวชาญจีนในส่วนของคณะทำงานในต่างประเทศเนี่ยนะครับซึ่งเราก็จะได้หารือกันต่อไปในเรื่องที่จะส่งคณะทำงานไปเพราะจีนก็มีศูนย์วิจัยใหญ่เลยนะฮะเป็นใหญ่มากสำหรับของแพนด้าของของโลกเพราะแพนด้าเนี่ยเป็นสัตว์สงวนและใกล้จะสูญพันธุ์เหลือจำนวนไม่มากนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าประชาชนคนไทยเองก็ชื่นชมนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยถึงกับมีการถ่ายทอดเป็นสถานีทีวี
อืม ค่ะ
สำหรับแพนด้าโดยเฉพาะไปเลย
เออเป็นเรียลลิตี้ชีวิตแพนด้านะคะ
เป็นเรียลลิตี้เลยนะครับ
แหมแต่จริงๆแล้วดูแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ความสำเร็จของจีนในการที่ชูแพนด้าเป็นจุดขายเหมือนเป็นทูตสันถวไมตรีของของประเทศเขาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ทำไมเราไม่นำช้างไทยของเราเนี่ยอาจารย์ซึ่งมันก็ใกล้สูญพันธุ์เต็มทีเนี่ยนะคะแล้วความสามารถเนี่ยไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าแพนด้าเผลอๆจะดีกว่าด้วยซ้ำนะมันน่าจะเป็นแบบนั้นบ้างนะอาจารย์
ครับครับ คือก็มีครับแต่ของเรานี่ห่วงสงวนแล้วก็คิดว่าไม่ควรส่งออกช้างของเราไปต่างประเทศนะอันนี้คือคือคือข้อหนึ่งแต่ถ้าเอาไปเป็นจัดจัดกิจกรรม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ แบบลักษณะเหมือนหลินหุ้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ไปโชว์ไปอะไรเนี่ยนะเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยมันก็ไม่น่ามีปัญหา
อืม
แต่ที่เราห่วงก็คือว่าบางที่ขอไปแล้วก็คล้ายๆว่าเอ่อเราจะยกให้เขาไปเลยนะฮะ
อืม เราน่าทำแบบรัฐบาลจีนไหมคะอาจารย์
ให้ให้ให้ไปเลยก็ต้องมานั่งดูกันครับ
อา
เพราะฉะนั้นกฎหมายเรามีช้างนี่เป็นสัตว์สงวน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ห้าม แต่จริงๆช้างไทยเนี่ยแสนรู้มาก แล้วก็เอ่อผมพาแขกไปคราวที่แล้วที่ไปนะฮะไปดูช้างในการวาดรูปในอะไรต่างๆ
ใช่ ค่ะอาจารย์ อืม
ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ
ว่าสามารถสอนให้เขาแต้มสีออกมาวาดเป็นวิวเป็นอะไรรูปสวยๆเยอะ
อ๋อ คือนางทำได้ทุกสิ่งอะนะ
อ่ะทำได้หลายอย่าง
จะให้นางเต้นนางก็เต้นนะอาจารย์นะเวลาเทศกาลสงกรานต์ให้นางสาดน้ำนางก็ทำนะได้ทุกอย่าง
ครับครับครับ อ่าแล้วลูกช้างตัวเล็กเนี่ยเขาสอนเนี่ยนะฮะเอามาหอมแก้มมาทำอะไรต่างๆ
ค่ะ โอ้
ได้เยอะกว่า
น่ารักนะจริงๆช้างไทยเราเนี่ย
คือถ้าเทียบว่าเรื่องแสนรู้เนี่ยนะครับถ้าเทียบกับกับหมีเนี่ยแพนด้าเนี่ยอ่าสอนช้างเนี่ยช้างทำได้กิจกรรมได้เยอะกว่า
ใช่ แถมยังช่วยงานได้อาจารย์ดูอย่างในสุรินทร์ที่เขาไปลากซุงลากอะไรเงี้ยคือเรียกว่าแหมมีประโยชน์ทั้งในเรื่องของความแสนรู้น่ารักของเขานะคะความสามารถส่วนตัวและยังรวมไปถึงการนำไปเป็นเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งในการสร้างอาชีพให้กับคนในท้องที่
ใช่ครับครับ คือที่ผ่านมางานช้างสุรินทร์เนี่ยก็เป็นแห่งเดียวของโลกนะครับ
อืม ค่ะ
คือคือเราบางทีเราไม่ค่อยเข้าใจ ไม่มีอะครับที่ใครเขาจะจัดงานใหญ่ขนาดนั้นสำหรับช้าง
อืม ใช่
ใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่เรื่องเลี้ยงโต๊ะจีนอ่าให้ลิงให้ช้างเลยนะ อันนี้มีกิจกรรมแสดง
ค่ะ
มีช้างชนกันเหมือน
อืม
ยุทธหัตถีเรื่องต่าง
ค่ะ
คือซึ่งมันเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากโดยการเอาสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะสัตว์บกนะของโลกเนี่ยมามาฝึกมาทำแสดง
จริงๆค่ะ
หลาย ๆ กิจกรรม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราประชาสัมพันธ์ให้ดี
อืม
แล้วก็เป็นไฮไลท์ของประเทศเนี่ย
เป็นจุดขายนะอาจารย์
คนจะหลั่งไหลไปดูที่นี่เยอะมาก
ใช่ คือเขาให้ความสำคัญทั้งในส่วนของช้างแล้วก็คนเลี้ยงช้าง ยังมีพิธีอะไรนะที่เขาจะต้องมีการตั้งศาลประกรรมมาอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเขาเขาเชื่อมีความเชื่อมีอะไรต่างๆนะฮะอันนี้สำคัญมากแล้วก็จากเรื่องของหมีแพนด้าเราก็มาถึงสัตว์ของเรา
อ้าว เรียกว่าเป็นสิ่งที่หาดูยากอา นะคะ ค่ะ อืม
คือเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่าทำไมเราไม่ทำให้มันมีความยิ่งใหญ่อย่างนั้นใช่ไหมอย่างด้วยอย่างที่บอกอะแต่เรื่องการส่งออกไปเนี่ยแน่นอนที่สุดเราไม่ต้องการที่จะเอาให้เอาออกไปต่างประเทศส่งไปให้คนอื่นเขา
ใช่ อืม ใช่ใช่ค่ะเพราะช้างเราเนี่ยไม่ อืม เราทำแบบจีนไงอาจารย์ให้แบบเหมือนกับว่าให้ไปเป็นวิทยาทานณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมีการทำสัญญาที่ชัดเจนเหมือนช่วงช่วงหลินหุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะดีนะถ้าทำได้
นะครับ ก็ต้องดูเพราะว่าคงจะเอาอย่างเช่นช้างที่ที่เขาเลี้ยงดูไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เล่ร่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้พวกนี้เนี่ยมันมันควรจะทำเป็นองค์กรที่ที่พูดง่ายๆว่า
อืม
ครบวงจรทั้งหมดมานั่งคิดเรื่องเรื่องเกี่ยวกับช้าง
ใช่ ใช่ยังจึงช่วยแก้แก้ไข
สถาบันโคชบาลหรืออะไรทั้งหลายแหละ
ใช่แก้ไขปัญหาช้างเร่ร่อนได้ด้วยนะอาจารย์
ใช่แล้วก็ไม่พูดง่ายโอเคเช่าไปปีสองปีก็พวกนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรไปดูแลกับเขาอยู่
อ่า ค่ะ
แล้วก็จ่ายสตังค์ให้อะไรเงี้ยนะแล้วแต่ก็เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
อืม โอ้โหจริงๆอันนี้ได้ประโยชน์กลับมาหลายทางนะ
อะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ใช่คือแต่
น่าสนใจนะคะ
ไม่ได้ให้เขาผูกขาดว่ายกให้เขาให้สวนสัตว์เอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นนะไม่ควรทำ
อ่า ถ้า ใช่ถ้าว่าสถาบันโฆษบาลหรือว่ารัฐบาลเนี่ยดูรายการเราอยู่นะคนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนำมาปรึกษาอาจารย์ชัยพันธ์ได้นะคะ <laughs> ว่าเราจะสร้างเขาเรียกว่าชูช้างเป็นจุดขายนะคะยังไงได้บ้าง
ไม่ถึงขนาดนั้น คือ คืออย่าปล่อยให้เขาต้องรับผิดชอบจากคนเลี้ยงช้างแล้วก็เอามาเล่ร่อนขายของแล้วก็ไปไล่จับเขาซึ่งมันก็เป็นภาพที่ไม่ดีมันเหมือนพูดง่ายๆเอามาขอทานอย่างเงี้ยถูกไหมทั้งทั้งที่มันมันมีคุณค่าเราเปรียบเทียบไปเห็นอย่างกรณีของลินเพราะหลายที่เขาไม่เคยเห็นช้างฝรั่งนี่มาชอบมากคนจีนก็เลยไปขี่ช้างที่เชียงใหม่ที่
โอ้ ใช่ ใช่ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
สวนนงนุชหลายที่นะเขาเข้าคิวกันชอบสนุกเพราะเขาไม่เคยเห็นไง
อืม ใช่ค่ะอาจารย์แล้วช้างไทยเนี่ยฉลาดด้วยนะทำไมเราไม่สร้างช้างไทยให้เป็นเซเลบเหมือนกับหลินหุ้ยช่วงๆบ้างนะจริงๆทำได้นะคะ
สัตว์ขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วเชื่อง ครับ ครับผมถูก ครับผม
อ่ะคราวนี้จากเรื่องของช้างเนี่ยนะอาจารย์ก็ยังอยู่แถวๆภาคเหนือเนี่ยนะคะแต่ว่า
เอาไปเรื่องอื่น ครับมีอะไรครับทางนู้น
พาอาจารย์ไปดูเรื่องที่เป็นมงคลแล้วก็เข้ากับบรรยากาศวันนี้พอดีนะอาจารย์เพราะว่าทางเทศบาลนครเชียงรายเขานำตุงเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
แปดสิบแปด พรรษาของพ่อหลวงเนี่ยนะซึ่งเป็นผลงานออกแบบของสองศิลปินชื่อดังนะ
ครับ
ก็คืออาจารย์ถวัลย์ดัชนีแล้วก็อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์เนี่ยนะคะไปติดตั้งหน้าสวนตุงและโคมนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะสำหรับงานนี้นะคะพาไปดูเลยก็แล้วกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนชาวเชียงรายเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็ดีใจเพราะว่าทางเทศบาลนครเชียงรายเขาได้มีการติดตั้งตุงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปด พรรษาที่มีการหล่อขึ้นเป็นการหล่อขึ้นรูปนะต่อเนื่องแล้วก็สวยงามมากนะอาจารย์ดูเนี่ยนะคะสวยมากเลย
ใช่ครับ
ก็ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของสวนตุงและโคมนครเชียงรายถนนธนาลัยถ้าใครถามว่าตรงไหนตรงถนนธนาลัยนะคะในตัวเมืองเชียงใหม่เลยตอนนี้เขาบอกว่าติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์
เขาใช้ชื่อเลยว่าสวนตุงใช่ไหมครับ
ใช่อาจารย์เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราดูเนี่ยสวยงามมากนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านไปพบเห็นเนี่ยเขาบอกว่าสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่เดินทางไปมาเป็นอย่างมากซึ่งทางนายกเทศมนตรีนครเชียงรายนายวันชัยจงสุธามณีก็บอกว่าที่เดินทางไปตรวจการติดตั้งตุงเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายแล้วก็เป็นผู้ที่รังสรรค์งานวัดร่องขุนนะคะก็บอกว่าเนื่องจากวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งปีนี้ทางเทศบาลในฐานะที่เป็นส่วนราชการท้องถิ่นก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็เลยมีการจัดทำตุงโลหะขนาดใหญ่จำนวนสองผืนที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้อันนี้ใกล้ๆนะอาจารย์สวยมากเลย
สำหรับสำหรับ ครับผม
นะคะสูงสักประมาณสิบเมตรค่ะอาจารย์ก็นำไปติดตั้งที่อาคารสวนตุงและโคมนครเชียงรายนะคะโดยผืนแรกเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือ อันนี้เป็นผลงานการออกแบบของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับนะคะ ซึ่งเคยสร้างบ้านดำในตำบลนาแลอำเภอเชียงอำเภออำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมาแล้วนะคะ ส่วนผืนที่สองนะคะเป็นจะตั้งอยู่ด้านขวามือถ้าเราเดินเข้าไป ผืนนี้เนี่ยจะออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ซึ่งลักษณะของตุงก็จะเป็นตรงตุงคู่กันนะคะอยู่ภายในสวนตุงและโคมนครเชียงราย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับความกรุณาจากอาจารย์เฉลิมชัยในการไปช่วยถอดแบบ แล้วก็ควบคุมการหล่อประติมากรรมอันนี้อาจารย์คงจะเข้าใจขั้นตอนนะเพราะว่าอยู่ใน
ครับครับ
field เดียวอาจารย์นะคะ ก็บอกว่าเอ่อคือไปควบคุมการผลิตเนี่ยนะคะให้มีความสวยงามก็ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถแวะชมได้ตลอดนะคะ โดยนายวันชัยก็บอกนะว่าจากการศึกษาเพื่อให้เมืองเชียงรายมีความก้าวหน้าไปอย่างมั่นคงก็พบว่าสิ่งสำคัญคือการพัฒนาการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะ โดยดูได้จากศิลปะของศิลปินต่างๆ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเชียงรายได้อย่างคับคั่ง ทางเทศบาลก็เลยพยายามที่จะปรึกษาผู้รู้และก็ศิลปินเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นกุศโลบายที่ดีนะอาจารย์เห็นยังไงคะ
ใช่ครับเพราะว่างานเอ่อตุงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นผ้า
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมจะเป็นผ้าหรือไม่ก็เป็นเอ่อเรื่องการทออะไรเงี้ยนะเป็นกระดาษเป็นตุงกระดาษแต่อันเนี้ยเป็นตุงที่เป็นโลหะเป็นประติมากรรม
ใช่ งดงามนะอาจารย์
นะครับแล้วก็
เพราะว่าเจ้าของผลงาน
อ่าเพิ่งเพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะเห็นได้ข่าวว่าจะทำอีกให้ครบสิบสองราศีซึ่งอย่างที่บอกว่าต้องใช้เวลาในการทำยาวนานนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ อืมใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
คือเอาเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเข้ามาเป็นจุดขาย
เป็นจุดขายดีจริงๆนะคะอาจารย์
ใช่ไหมครับอย่างเมื่อกี้เราพูดในเชียงใหม่
อืม เราพูดถึงอ่าสุรินทร์ช้างสุรินทร์นะ
ใช่ไหมฮะ เราพูดเรื่องเรื่อง แล้วก็ช้างที่สุรินทร์อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วตอนนี้อันนี้คือเอาเรื่องศิลปะวัฒนธรรม
ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะอยากให้พรบรรดาใช่ค่ะ
ครับแล้วคนก็จะไปท่องเที่ยวอ๋อแล้วเขาจะไปรู้เออตุงเขาทำเพื่ออะไรยังไงอ๋อนี่มันมีตุง่โลหะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาคิดอยู่แล้วจะเป็นสวนตุงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ศิลปินที่เขาเป็นบ้านเกิดที่เชียงราย
อ่า ใช อืม ใช่ค่ะ อาจารย์เฉลิมชัย
นะฮะก็ทำให้ให้กับสถานที่ที่เขาอยู่นะฮะเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม่อีกที่หนึ่งเชียงรายไปไกลนะครับแล้วก็ไปได้เร็วมากหลายๆเรื่องแล้วก็เขาทำอะไรดีๆโดยเฉพาะเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช่ ค่ะ
ปีใหม่เนี่ยก็จะมีเรื่องดอกมงดอกไม้
ค่ะ
ผมเคยไปช่วงงานเขามีทิวลิปมีอะไรเพราะว่าที่นั่นเขาสามารถเอาไม้เมืองหนาวนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มาเพาะมามา
อืม
มาเวลาพอออกดอกเนี่ยนะครับก็จัดเป็นเทศกาลไม้เมืองหนาว
ค่ะ สวยทุกอย่างนะที่เชียงรายเนี่ยอาจารย์
มีทุกอย่างสวยมากสวยมากสวยมาก
สาวๆก็สวยนะอาจารย์การันตีอ่าไปแอวมาแล้วนะคะ
อ่าใช่ครับ ใช่
อ่ะลองไปฟังความรู้สึกของศิลปินเจ้าของตุงบ้างนะคะอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยบอกว่าสำหรับตุงที่ตนเองออกแบบนะคะด้านบนสุดเนี่ยเดี๋ยวเราย้อนไปที่ตุงนะคะอันนี้หน้านะเขาบอกว่าด้านบนสุดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะอาจารย์นะคะ
ครับ อ๋อครับ
ก็บอกว่าซึ่งทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปี แล้วก็ตราสัญลักษณ์เนี่ยรวมถึงพระบรมฉายาลักษณ์รวมทั้งสัญลักษณ์ว่าทรงมีทศพิธราชธรรม ก็จะรายล้อมด้วยนาคนะอาจารย์ที่แสดงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เชียงรายซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำโขงด้านล่างลงมาจะเป็นพญาครุฑเนี่ยนะคะ ที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์โอ้เข้าใจคิดนะคะถัดลงมาค่ะอาจารย์เป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยเนี่ยนะคะเราจะเห็นอยู่ในภาพนี้ที่เป็นตุงที่เป็นของอาจารย์เฉลิมชัยนะคะรวมทั้งมีช้างที่มีลวดลายห่อหุ้มซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของชาวเชียงรายขณะที่ตรงฐานเป็นพญานาคก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์เช่นกันนะคะ ส่วนตุงที่อาจารย์ถวัลย์ออกแบบไว้นั้นนะคะอาจารย์เฉลิมชัยได้พูดแทนบอกว่าอันนี้เป็นลวดลายที่ค่อนข้างทรงพลังมากอ่าตรงนี้ดูจากมองเนี่ยอาจารย์เรามองด้วยสายตาเนี่ยมันดูมีพลังนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าต่างจากของอาจารย์เฉลิมชัยที่จะเน้นเรื่องความพลิ้วไหวโดยตุงของอาจารย์ถวัลย์ด้านบนเนี่ยจะมีพระนารายณ์นะอาจารย์ที่แสดงถึงพระมหากษัตริย์ที่ทรงพญาครุฑแล้วก็มีกระต่ายค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ประจำปีเกิดนะคะด้านล่างลงมาจะเป็นช้างแสดงถึงความทรงพลังและคนเชียงรายก็เป็นคนมีพลังขณะที่ด้านล่างจะมีพญานาคนะคะที่แสดงความอุดมสมบูรณ์อยู่เหมือนกันโดยอาจารย์เฉลิมชัยก็บอกนะว่าสำหรับแนวคิดในอนาคตก็คือการสร้างตุงเป็น สิบสอง ราศีอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะให้อยู่ภายในสวนตุงและก็โคมนครเชียงรายคือสร้างให้ยิ่งใหญ่ด้วยประติมากรรมแล้วก็โลหะที่อายุยืนยาวนานหลายพันปีเรียกว่าไม่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลานะคะแล้วก็เมื่อผู้คนแวะมาเนี่ยก็จะต้องตกตะลึงแล้วก็อยากจะเข้าไปดูซึ่งตุงเนี่ยก็มีหลายผืนตามจำนวนราศีเลยแต่ว่าการจะสร้างให้แล้วเสร็จทั้งหมดนั้นก็คงต้องใช้เวลานะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเวลาแล้วก็คือทุน
งบประมาณใช่ใช่สำคัญ
ใช่ อันนี้สำคัญมากนะแต่ว่าสามารถทำได้นะอาจารย์ก็บอกว่าหากทุกคนสามัคคีกันโดยเฉพาะคนที่มีฐานะที่สามารถช่วยเหลือได้มากอ่าอันนี้ในฐานะศิลปินอาจารย์เห็นยังไงคะกับประติมากรรม
ก็คือคืองานนี้อาจจะไม่ต้องเอ่ออะไรนะทำอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่างานเฉลิมชัยก็งานเยอะนะครับงานของอาจารย์เฉลิมชัยเขาแล้วก็
อืม ใช่ เชิญอาจารย์ชัยพันธ์ไปช่วยหน่อย
มีวัดมีอะไรก็ได้
ค่ะ เออนะด้วยบุญด้วยนะอาจารย์
นะฮะสักสักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันทำคือมันมีงาน
ใช่ <laughs> ค่ะ
ประติมากรหรือศิลปินเนี่ยนะครับช่างปั้นเนี่ย
อืมค่ะ อ่า
อยู่ทั่วประเทศเยอะแยะนะฮะเราก็สามารถที่จะเชิญเขาไปนะฮะกี่ชิ้นก็บอกมาเอาเป็นจะเป็นศิลปินของ
ค่ะ จริงๆดีนะอาจารย์ค่ะ
ในเชียงรายใช่ไหมเท่าไหร่เพราะว่ามันจะได้มีส่วนร่วมกัน
เออ กลายเป็นแกลเลอรี่ที่รวบรวมเขาเรียกว่างานประติมากรรมของศิลปินจากทั่วประเทศไปเลยอุ๊ยเจ๋งนะเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งเลยนะคะอืม
ใช่ครับได้ครับก็ได้ใช่เพราะว่าถ้าว่าถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าจะเอาว่าให้คนเชียงรายทำก็ไม่ได้รังเกียจนะฮะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกเวลาต้องใช้เวลานานมากแต่ถ้าไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นศิลปินที่เป็นของเชียงรายเท่านั้นเนี่ยนะครับเพราะตอนนี้นำร่องแล้วคือศิลปินทั้งสองท่านซึ่งเป็นคนเชียงราย
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะถามว่าดีไหมก็ยินดีแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะแล้วก็
อ่ะติดต่อมานะคะที่อาจารย์ยาพันธ์อาจารย์บอกเบอร์โทรไปนะ <laughs> อ่านะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับรายการเรา อีกนานอีกนาน
ติดติดต่อมานะคะที่จะเป็นผู้จัดการส่วนตัวอาจารย์นะสำหรับที่จะให้ไปปั้นเนี่ยนะคะอาจารย์ชัยพันธ์บอกว่ายินดีเลยนะ
ครับผม ครับผม ครับ
อ่ะจากเรื่องตุงเรามาที่เรื่องอะไรกันดีคะอาจารย์
เออเรื่อง เศร้าๆอันนี้เรื่องไม่ค่อยดีล่ะ
อืม
ที่ลำปางนะทางเหนืออีกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ผู้ว่ามือรถม้าสั่งชุดทำทันทีชุดใหม่นะฮะ
อืม
เราก็นึกว่าท่องเที่ยวทททเหมือนกัน
อ๋อทำทันที
แต่เขาเรียกว่าชุดทำทันทีประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลุยทุบทิ้งนะเตาเผาถ่านผิดกฎหมายเขื่อนเกาะคาพบหมู่บ้านเดียวมีมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเตา
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
แถมตัดไม้หวงห้ามมาเผาทำถ่านขายร้านหมูกระทะทั่วภาคเหนืออย่างเป็นล่ำเป็นสัน
โอ้โห
เสียดายนะครับเรื่องอะไรรู้ไหมครับว่าที่จริงเรื่องอาชีพราษฎรเนี่ยเป็นเรื่องควรส่งเสริม
ค่ะ อืม
ทีแรกผมเอ๊ะทำไมผู้ว่าถึงไปทำกับชาวบ้านอย่างนั้นไปอะไรต่างๆแต่นี้เราก็ต้องดูข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
คือถ้าข้อเท็จจริงเขาเผาถ่านโดยสุจริตโดยชอบอะไรอย่างนี้นะอันนั้นก็โอเคแต่การเผาถ่านเนี่ยเขาต้องขออนุญาตเหมือนกันมันมีเรื่องกฎหมายสิ่งสำคัญก็คือ
อ๋อ ค่ะ
คุณ ท่านนายสามารถลอยฟ้าผู้ราชการจังหวัดลำปางเนี่ยได้สั่งการให้ชุดทำทันทีเนี่ยของจังหวัดลำปางฝ่ายปกครองอำเภอเกาะคากำนันผู้ใหญ่ใน
อืม อืม
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเจ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมตำรวจทหารลุยเลยนะครับเข้าไปทำลายเตาเผาถ่านในพื้นที่บ้านนาโป่งหานหมู่เจ็ดตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคานะฮะโดยทั้งหมดเนี่ยนะครับจากหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเตาเนี่ยทำลายไปได้ยี่สิบเตาทำไมถึงต้องทำลายเพราะว่าผู้ว่าได้รับการร้องเรียนว่ามีการลักลอบตัดไม้เพื่อนำมาเผาถ่านกันอย่างเป็นล่ำสันที่บ้านนาโป่งหานหมู่เจ็ดตำบลใหม่พัฒนาอำเภอเกาะคาและไม้ที่เผาเนี่ยส่วนมากจะเป็นไม้ห่วงห้ามทั้งมีกระดูกกระยาเลยและกระบอกซึ่งถือว่าการเอาไม้พวกนี้มาเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มักจะไปลักลอบจากป่าสงวนแห่งชาติป่าอนุรักษ์และป่าชุมชนโดยการรับซื้อจากชาวบ้านที่ลักลอบตัดเป็นขบวนตัดไม้ทำลายป่าที่รุนแรงที่สุดอันนี้ข้อเท็จจริงยังไงเนี่ยนะครับถ้าเป็นการทำโดยสุจริตอย่างที่บอกว่าไม้ที่ไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามเนี่ยนะครับมันเป็นอาชีพที่ที่ควรจะส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาเป็นรายได้แต่ถ้าเป็นข้อเท็จจริงอย่างนี้คือไม้ประดู่ไม้กระยาเลยมันไม่ควรจะมาทำฐานอย่างเด็ดขาดเลยเราก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงได้เกิดกรณีที่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์ ทททนะทำ
เข้าไป
ค่ะ
นะผู้ว่าเคยเรียกประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วทั้งจังหวัดและเน้นย้ำการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนสองเรื่องให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการอย่างจริงจังยับยั้งการตัดไม้ทำลายป่าและแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้านและตำบลนะครับจากการที่พบปะกันแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ได้มีคำมั่นสัญญาจะขยายพื้นที่ป่าชุมชนให้มากที่สุดจากเดิมจังหวัดลำปางมีป่าชุมชนสองร้อยสามสิบแปดแห่งนะครับหรือสองร้อยสามสิบแปดหมู่บ้านปีนี้ตั้งเป้ามีป่าชุมชนเพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบแห่งหรือสี่ร้อยห้าสิบหมู่บ้านเพราะว่าหากปล่อยไว้เนี่ยนะครับไม่ใช้ประโยชน์ในป่าชุมชนป่าชุมชนนี้ต้องมีคนดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปลักลอบตัดเพราะฉะนั้นอย่างป่าชุมชนนี่ไม้ก็สามารถนำมาใช้ได้
อืม ค่ะอืม ค่ะ
หลักเกณฑ์ก็แบ่งกันว่าคือไม้ที่ไม่ใช่ไม้สงวนใช่ไหมครับที่มันโตเร็ว
ค่ะ อืม
ตัดแล้วเนี่ยตัดยังไงที่มันจะแตกออกอีกมันก็สามารถใช้ตัดกิ่งตัดอะไรหรือไม้ที่หักหักเนี่ยพวกนี้เอามาทำถ่านได้แต่ไม่ใช่ไปเอาไม้ที่ห่วงห้ามไปอะไรนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่อืม
ป่าเนี่ยต้องใช้ประโยชน์
ค่ะ
ผู้คนอยู่กับป่าก็ต้องใช้ประโยชน์ด้วยแต่ต้องใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะอันนี้เนี่ยถ้ามันผิดกฎหมาย
อืม ค่ะ อืม
ก็เห็นด้วยนะครับว่าต้องทุบทิ้งต้องอะไรแต่ถ้าเขาทำโดยสุจริตก็ควรจะสนับสนุนและส่งเสริมให้เป็นอาชีพนะครับ
ค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวก่อนที่อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นปัญหาของคนนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
เอ่อเป็นปัญหาของคนที่เรียกว่าเป็น case study อีกอีกหนึ่งอย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเรามองแบบผิวเผินเนี่ยเราอาจจะคิดเหมือนมุมแรกที่อาจารย์มองว่าเอ๊ะมันไปเขาเรียกว่าแทนเออ
ทำไมทำไมทำไมไปทำลายอาชีพทำไมไปทุบทำลาย
ใช่ทำ ใช่ค่ะ
ของเขาใช่ไหมครับถ้าเขาทำ
ค่ะแต่ถ้ามองอย่างลึกซึ้งเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังสักครู่มันมีเรื่องราวข้อเท็จจริงอื่นๆที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันนะคะก็เรียกว่าในหลายพื้นที่คงจะมีปัญหาแบบนี้ไม่ใช่เฉพาะที่ลำปางนะอาจารย์
คือมันมีตอนนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาถ่านไม้อย่างนั้นเขาเรียก
อืม ใช่
bio charcoal เนี่ยนะฮะมันสามารถเอากะลามะพร้าวเอาอะไรต่างๆแม้แต่
ค่ะ อืม เรียกว่ามีวัสดุอย่างอื่นน่ะอืม
แต่พืชนะครับเอามาเผาเนี่ย
ค่ะอาจารย์
โดยใช้ความร้อนสูงแล้วก็ มีเตาเผาพิเศษเนี่ยทำให้ให้มันกลายเป็นถ่านได้
แม้กระทั่งแกลบอาจารย์ที่เขามาอัดแท่งทำเชื้อเพลิงก็โอเคนะ
ฮะฮะแล้วก็เศษเศษไม้เศษเล็กๆเนี่ยนะครับไปเผาให้มันเป็นถ่านได้เป็น
อืม
bio charcoal แล้วมาอัดเป็นแท่งเป็นอะไรได้แล้วก็เอาไปใช้กับหมูกระทะอะไรเพราะมีที่เขาทำพวกถ่านพวกนี้ส่งออกต่างประเทศด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
เพราะต่างประเทศเขาก็ใช้ทำบาร์บีคิวทำอะไรต่างๆนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นปัญหาของคนนะคะที่อาจารย์นำมาเล่าให้ฟังแต่ว่าที่จะมีปัญหาของสัตว์นะอาจารย์ที่จะเล่าให้ฟังเหมือนกันแต่ว่าคงต้องพักกัน
ใช่ครับ มันหนักหนาแค่ไหน
โอ๊ยพอสมควรเลยนะคะถึงขั้นที่ว่าเจ้าของเนี่ยต้องหลั่งน้ำตาเลย
นะครับ รู้สึกจะไปทางเหนือกันตลอดนะ
ยังอยู่ทางเหนือตลอดนะอาจารย์เราติดใจอะไรกันนะคะ
<laughs> เชียงใหม่ลำปางนี่จะไปลำพูนมีเรื่องอะไร
อาจจะไปลำพูนแต่ว่าก่อนที่จะไปลำพูนเนี่ยเราไปพักกันก่อนนะอาจารย์นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าเราจะพาไปดูเรื่องอะไรกันค่ะ
อะไรครับ ได้ครับ